ครั้งที่ 335
ซึ่งข้อความที่วิสาขอุบาสกกล่าวถาม ธรรมทินนาภิกษุณี ท่านผู้ฟังจะเห็นได้ว่า เริ่มเป็นลำดับตั้งแต่คำว่าสักกายะ ซึ่งท่านก็เคยได้ยินได้ฟังบ่อยๆ สักกายะทิฏฐิ ความเห็นที่ยึดถือในสิ่งที่ประชุมรวมกันว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตน เพราะฉะนั้นก่อนอื่น วิสาขาอุบาสกครั้นนั่งแล้ว ได้ถามธรรมทินนาภิกษุณีว่า ข้าแต่พระแม่เจ้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าสักกายะสักกายะดังนี้ ธรรมะอะไรที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าสักกายะ ธรรมทินนาภิกษุณีตอบว่า ดูกระวิสาขะผู้มีอายุ อุปาทานขันธ์ห้าคือ รูปูปาทานขันธ์หนึ่ง เวทนูปาทานขันธ์หนึ่ง สัญญูปาทานขันธ์หนึ่ง สังขารูปาทานขันธ์หนึ่ง วิญญาณูปาทานขันธ์หนึ่ง อุปาทานขันธ์ห้านี้แล พระผู้มีพระภาคตรัสว่าสักกายะ เพราะว่าเกิดร่วมกันนะคะ ประชุมกันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็เป็นที่ยึดถือว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตน เมื่อธรรมทินนาภิกษุณีตอบอย่างนี้ วิสาขาอุบาสกชื่นชมอนุโมทนาภาสิทธิ์ของธรรมทินนาภิกษุณีว่า ถูกละพระแม่เจ้า ดังนี้แล้ว ได้ถามปัญหาต่อไปว่า ข้าแต่พระแม่เจ้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าสักกายะสมุทัย สักกายะสมุทัย ดังนี้ ธรรมะอะไรที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าสักกายะสมุทัย ใหม่อีกหรือเปล่าคะสำหรับคำ บางท่านก็อาจจะบอกว่าไม่เคยได้ยินอีกนะคะ เคยได้ยินแต่ทุกขสมุทัย แต่ถ้ากล่าวว่าสักกายะสมุทัย ผู้ที่เข้าใจอัตถะก็ทราบใช่ไหมคะว่าหมายความถึงอะไร สิ่งที่ประชุมรวมกันเป็นสักกายะก็ได้แก่ รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ เพราะฉะนั้นเมื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสักกายะ อะไรเป็นสมุทัย เป็นเหตุให้เกิดรูปเวทนาสัญญา สังขาร วิญญาณ ซึ่งเป็นอุปาทานขันธ์เหล่านี้ เพราะฉะนั้นก็จะใช้คำว่าสักกายะสมุทัยก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะใช้เพียงศัพท์เดียวว่าทุกขสมุทัย เพราะเหตุว่าสักกายะก็ได้แก่สภาพธรรมะคือขันธ์ห้าซึ่งเป็นทุกข์นั่นเอง ธรรมทินนาภิกษุณี กล่าวตอบว่า ดูกระวิสาขะผู้มีอายุ ตัณหาอันทำให้เกิดในภพใหม่ สหรคตด้วยความกำหนัดยินดีเพลิดเพลินยิ่งในอารมณ์นั้นๆคือ กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ตัณหานี้แลพระผู้มีพระภาคตรัสว่าสักกายะสมุทัย สำหรับท่านที่ศึกษาพระอภิธรรม หรือว่าได้เข้าใจเรื่องของอริยสัจแล้วก็เป็นการที่ ไม่ยากสำหรับท่านเพราะเหตุว่าตัณหาความยินดีพอใจนั้น มากมายเหลือเกิน เป็นไปทั้งในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะซึ่งเป็นกามอารมณ์ เพราะฉะนั้น ตัณหาอันทำให้เกิดภพใหม่คือความกำหนัดยินดีเพลิดเพลินยิ่ง ในอารมณ์นั้นๆคือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ตัณหานี้แลพระผู้มีพระภาคตรัสว่าสักกายะสมุทัย ข้อความต่อไปวิสาขาอุบาสกได้ถามว่า ข้าแต่พระแม่เจ้าพระผู้มีพระภาคตรัสว่า สักกายะนิโรธะ สักกายะนิโรธะ ธรรมะอะไรที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าสักกายะนิโรธะ อันนี้เปลี่ยนเป็นทุกขนิโรธะก็ได้ใช่ไหมคะถ้าเข้าใจอรรถะแล้ว ซึ่งธรรมทินนาภิกษุณีก็ได้ตอบว่าดูกระวิสาขะผู้มีอายุ ความดับด้วยความคลายกำหนัดไม่มีเหลือ ความสละความสละคืน ความปล่อยความไม่พัวพันด้วยตัณหานั้น นี้แหละพระผู้มีพระภาคตรัสว่าสักกายะนิโรธะ วิสาขาอุบาสกถามว่า ข้าแต่พระแม่เจ้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าสักกายะนิโรธคามินีปฏิปทา สักกายะนิโรธคามินีปฏิปทาดังนี้ ธรรมะอะไรที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าสักกายะนิโรธคามินีปฏิปทา ธรรมทินนาภิกษุณีตอบว่า ดูกระวิสาขะผู้มีอายุ อริยมรรคมีองค์8คือ ปัญญาอันเห็นชอบหนึ่งความดำริชอบหนึ่ง วาจาชอบหนึ่งทำการงานชอบหนึ่ง เลี้ยงชีวิตชอบหนึ่งความเพียรชอบหนึ่ง ความระลึกชอบหนึ่ง ความตั้งจิตไว้ชอบหนึ่งนี้แลพระผู้มีพระภาคตรัสว่าสักกายะนิโรธคามินีปฏิปทา วิสาขาอุบาสกถามว่า ข้าแต่พระแม่เจ้า อุปาทานกับอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นอันเดียวกัน หรืออุปาทานเป็นอย่างอื่นจากอุปาทานขันธ์ทั้งห้า ท่านผู้ฟังที่ศึกษาพระอภิธรรมแล้วก็คงจะทราบคำตอบได้นะคะ ธรรมทินนาภิกษุณีตอบว่าโดกระวิสาขะผู้มีอายุ อุปาทานกับอุปาทานขันธ์ทั้งห้า หาใช่อันเดียวกันไม่ อุปาทานเป็นอย่างอื่นจากอุปาทานขันธ์ห้าก็หาใช่ไม่ ความกำหนัดพอใจในอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นอุปาทาน ในอุปาทานขันธ์ทั้งห้านั้น คำตอบสั้นกระทัดรัดสมบูรณ์พร้อมทั้งความหมายทุกประการ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ธรรมทินนาภิกษุณีตอบว่าโดกระวิสาขะผู้มีอายุ อุปาทานกับอุปาทานขันธ์ทั้งห้าหาใช่อันเดียวกันไม่ เพราะเหตุว่าอุปาทานขันธ์ทั้งห้านะคะ หมายความหมดทั้งรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ แต่อุปาทานนั่นคือโลภะเจตสิก เพราะฉะนั้นอุปาทานกับอุปาทานขันธ์ทั้งห้าหาใช่อันเดียวกันไม่ อุปาทานเป็นอย่างอื่นจากอุปาทานขันธ์ห้าก็หาใช่ไม่ เพราะความกำหนัดพอใจในอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นอุปาทาน ในอุปาทานขันธ์ทั้งห้านั้น ซึ่งวิสาขาอุบาสกก็ได้ถามต่อไปว่า ข้าแต่พระแม่เจ้า ก็สักกายทิฏฐิมีได้อย่างไร ทุกอย่างที่เกิดต้องมีเหตุปัจจัยเพราะฉะนั้นสักกายทิฏฐิที่กำลังมีกันอยู่ทุกคนนี้นะคะ มีได้อย่างไร ซึ่งธรรมทินนาภิกษุณี กล่าวตอบว่า ดูกระวิสาขะผู้มีอายุ ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในโลกนี้ ไม่ได้เห็นพระอริยะไม่ฉลาดในธรรมะของพระอริยะ ไม่ได้ฝึกในธรรมะของพระอริยะ ไม่ได้เห็นสัตบุรุษไม่ฉลาดในธรรมะของสัตบุรุษไม่ได้ฝึกในธรรมะของสัตบุรุษ ย่อมตามเห็นรูปโดยความเป็นตนบ้าง ตามเห็นตนว่ามีรูปบ้าง ตามเห็นรูปในตนบ้างตามเห็นตนในรูปบ้าง ข้อความต่อไปก็โดยนัยยะเดียวกันในเวทนาในสัญญา ในสังขารทั้งหลายในวิญญาณ โดยความเป็นตนบ้าง ตามเห็นตนว่ามีวิญญาณบ้างตามเห็นวิญญาณในตนบ้างตามเห็นตนในวิญญาณบ้าง อย่างนี้แลสักกายทิฏฐิจึงมีได้ วิสาขาอุบาสกถามต่อไปว่า ข้าแต่พระแม่เจ้า ก็อย่างไรสักกายทิฏฐิจึงจะไม่มี ซึ่งธรรมทินนาภิกษุณีกล่าวตอบว่า ดูกระวิสาขะผู้มีอายุ อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วในธรรมวินัยนี้ได้เห็นพระอริยะ ฉลาดในธรรมของพระอริยะฝึกดีแล้วในธรรมะของพระอริยะ ได้เห็นสัตบุรุษฉลาดในธรรมะของสัตบุรุษ ฝึกดีแล้วในธรรมะของสัตบุรุษย่อมไม่ตามเห็นรูปโดยความเป็นตนบ้าง ไม่ตามเห็นตนว่ามีรูปบ้าง ไม่ตามเห็นรูปในตนบ้างไม่ตามเห็นตนในรูปบ้าง ข้อความต่อไปโดยนัยยะเดียวกันคือในเวทนาในสัญญาในสังขารทั้งหลายและในวิญญาณโดยความเป็นตนบ้าง ไม่ตามเห็นตนว่ามีวิญญาณบ้างไม่ตามเห็นวิญญาณในตนบ้างไม่ตามเห็นตนในวิญญาณบ้าง อย่างนี้แหละสักกายทิฏฐิจึงจะไม่มี แล้วก็ท่านผู้ฟังปฏิบัติอย่างนี้หรือเปล่าคะ คือไม่ตามเห็นตน ในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขาร ในวิญญาณ อย่างนี้แลสักกายทิฏฐิจึงจะไม่มี ซึ่งวิสาขะอุบาสกก็ได้ถามต่อไปว่าข้าแต่พระแม่เจ้า ก็อริยมรรคมีองค์8เป็นไฉน ธรรมทินนาภิกษุณีตอบว่าดูกระวิสาขะผู้มีอายุ อริยมรรคมีองค์8นี้คือปัญญาอันเห็นชอบหนึ่ง ความดำริชอบหนึ่งวาจาชอบหนึ่งทำการงานชอบหนึ่งเลี้ยงชีวิตชอบหนึ่งความเพียรชอบหนึ่ง ความระลึกชอบหนึ่งความตั้งจิตไว้ชอบหนึ่ง วิสาขาอุบาสกถามว่า ข้าแต่พระแม่เจ้าก็อริยมรรคมีองค์8เป็นสังคตะหรือเป็นอสังคตะ สังคตะ คือสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับ เพราะฉะนั้นแม้อริยมรรคคือการที่สติและปัญญาเกิดรู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเพราะเหตุว่าสภาพธรรมะใดก็ตามที่เกิดสภาพธรรมะนั้นต้องดับ วิสาขาอุบาสกถามว่า ข้าแต่พระแม่เจ้าก็อริยมรรคมีองค์8เป็นสังคตะหรือเป็นอสังคตะ ธรรมทินนาภิกษุณีตอบว่าดูกระวิสาขะผู้มีอายุ อริยมรรคมีองค์8เป็นสังคตะ เพราะเหตุว่าได้แก่เจตสิก8ดวง วิสาขอุบาสกถามว่าข้าแต่พระแม่เจ้า ขันธ์สาม คือกองศีลกองสมาธิกองปัญญา พระผู้มีพระภาคทรงสงเคราะห์ด้วยอริยมรรคมีองค์แปด หรือว่าอริยมรรคมีองค์แปดพระผู้มีพระภาคทรงสงเคราะห์ด้วยขันธ์สาม ซึ่งก็หมายความว่าศีลธรรมดาเนี่ยค่ะเป็นมรรคมีองค์แปดใช่หรือไม่ สมาธิธรรมดาเป็นมรรคมีองค์แปดใช่หรือไม่หรือว่าปัญญา ที่ไม่ใช่ปัญญาที่เป็นการเจริญ สติปัฏฐานเป็นมรรคมีองค์แปดใช่หรือไม่ หรือว่าอริยมรรคมีองค์แปดนั้นพระผู้มีพระภาคทรงสงเคราะห์ด้วยขันธ์สาม ธรรมทินนาภิกษุณีตอบว่าดูกระวิสาขะผู้มีอายุ ขันธ์สามพระผู้มีพระภาคไม่ทรงสงเคราะห์ด้วยอริยมรรคมีองค์แปด ส่วนอริยมรรคมีองค์แปดพระผู้มีพระภาคทรงสงเคราะห์ด้วยขันธ์สามคือ วาจาชอบหนึ่ง ทำการงานชอบหนึ่ง เลี้ยงชีวิตชอบหนึ่ง ทรงสงเคราะห์ด้วยศีลขันธ์ ความเพียรชอบหนึ่งความระลึกชอบหนึ่งความตั้งจิตไว้ชอบหนึ่ง ทรงสงเคราะห์ด้วยสมาธิขันธ์ ปัญญาอันเห็นชอบหนึ่ง ความดำริชอบหนึ่งทรงสงเคราะห์ด้วยปัญญาขันธ์ เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังที่เจริญสติปัฏฐานไม่ต้องเป็นห่วงนะคะว่าจะไม่ประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญาเพราะเหตุว่า ในมรรคมีองค์แปดนั้น วาจาชอบ การงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบพระผู้มีพระภาคทรงสงเคราะห์ด้วยศีลขันธ์ ซึ่งก็แสดงว่าจะต้องเลี้ยงชีวิตนะคะแล้วก็จะต้องมีวาจาแล้วก็ต้องมีการงานที่จะต้องประกอบทางกาย เมื่อเป็นไปในทางที่ชอบเป็นศีลและสติก็ระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม ในขณะนั้นก็ เป็นศีลสมาธิปัญญา ข้อความต่อไปในพระสูตรนี้นะคะเป็นข้อความโดยละเอียดซึ่งก็เป็นเรื่องของสภาพธรรมะที่เป็นอภิธรรม แต่ว่าสำหรับในวันนี้นะคะจะไม่ขอ กล่าวถึงทั้งหมดแต่ว่าสำหรับท่านที่สนใจท่านก็จะศึกษาเองได้จากมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสจุลเวทัลลสูตร แต่สำหรับในวันนี้จะขอกล่าวถึงข้อความในอรรถกถา ในปปัญจสูทนี ซึ่งเป็นอรรถกถามัชฌิมนิกายมูลปัณณาสจุลเวทัลลสูตร ในการที่กล่าวถึง ข้อความในอรรถกถา ก็เพื่อที่จะให้ท่านผู้ฟังซึ่งเป็นผู้ที่เจริญสติปัฏฐานได้ทราบถึงชีวิตของพระสาวกโดยละเอียดเพื่อประกอบกับ ความเข้าใจชัดเจนในเรื่องของการเป็นผู้มีปกติเจริญสติปัฏฐานว่า ชีวิตของพระสาวกในอดีต ที่ท่านได้สะสมอบรม อินทรีย์บารมีมาพร้อมที่จะตรัสรู้ธรรมะ เมื่อยังไม่ถึงกาละของการที่จะได้ตรัสรู้ธรรมะเป็นพระอริยเจ้าชีวิตของท่านก็ย่อมเป็นไปตามกำลังของกิเลสและการสะสมที่แต่ละบุคคลได้สะสมมา ข้อความในปปัญจสูทนีอรรถกถา มีว่า มีคำถามว่า ก็วิสาขอุบาสกนี้คือใคร ธรรมทินนาภิกษุณีนี้คือใคร เพราะเหตุไรวิสาขอุบาสกจึงเข้าไปหา ตอบว่า วิสาขอุบาสกคือสามีในขณะที่อยู่ครองเรือน ในสมัยที่ธรรมทินนายังเป็นคฤหัสถ์ นี่คือชีวิตของพระสาวิกา ที่ได้เจริญอินทรีย์พร้อมที่จะบรรลุคุณธรรมเป็นพระอรหันต์ แต่ว่าก่อนที่จะบรรลุ กิเลสก็ยังมีเพราะเหตุว่ายังไม่ดับเป็นสมุจเฉท เพราะฉะนั้นเมื่อสะสมมาที่จะมีชีวิตดำเนินไปอย่างไรตามเหตุปัจจัยตามกิเลสที่ได้สะสมมา ชีวิตของพระสาวกสาวิกาแต่ละท่านก็เป็นไปตามปัจจัยที่ได้สะสมมานั้น ข้อความต่อไปมีว่า เมื่อใดพระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ทรงแสดงพระธรรมจักร ทรงโปรดกุลบุตรทั้งหลายมียสกุลบุตรเป็นต้น แล้วเสด็จไปถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ทรงโปรดชฎิลพันคนในที่นั้น และเสด็จไปยังกรุงราชคฤห์ พร้อมด้วยพระภิกษุอรหันต์ขีณาสพผู้เคยเป็นชฎิลมาก่อน ได้ทรงแสดงธรรมแก่พระเจ้าพิมพิสารและหมู่ชนที่มาเฝ้า พระเจ้าพิมพิสารและชนเป็นอันมากรู้แจ้งอริยสัจธรรมเป็นพระโสดาบันบุคคล วิสาขาอุบาสกก็เป็นคนหนึ่งในจำนวนคนเหล่านั้น วิสาขาอุบาสกผู้นี้ บรรลุคุณธรรมเป็นพระโสดาบันบุคคล ในการเฝ้าพระผู้มีพระภาคและได้ฟังพระธรรมครั้งแรกเท่านั้น พร้อมด้วยประชาชนเหล่านั้น ต่อมาอีกวันหนึ่งจึงได้ฟังพระธรรมอีกและได้บรรลุคุณธรรมเป็นพระสกทาคามีบุคคล แม้กาละต่อจากนั้นมาก็ได้ฟังธรรมะอีกวันหนึ่ง ได้บรรลุเป็นพระอนาคามีบุคคล ท่านเป็นพระอนาคามีเดินไปสู่เรือนของตน ในวันอื่นๆคือในวันก่อนๆนั้นท่านก็เคยตรวจดูข้างโน้นข้างนี้ ยิ้มแย้มร่าเริงเข้าไปโดยประการใด ในวันนั้นไม่กระทำโดยประการนั้น มีสัตทินรีเป็นผู้มีใจสงบไปสู่เรือนของตน ธรรมทินนาเปิดหน้าต่างมองถนนอยู่ เห็นเหตุแห่งการมาของวิสาขอุบาสกอยู่ก็คิดว่า นี่อะไรกันนะ นางกระทำการต้อนรับอุบาสกนั้นยืนที่หัวบันไดยื่นมือออกให้จับ อุบาสกหดมือของตนเสีย นางก็คิดว่า ในเวลารับประทานอาหารเช้าเราจักทราบ เมื่อก่อนอุบาสกบริโภคพร้อมกับนาง แต่ในวันนั้นไม่เหลียวดูนาง บริโภคแต่ผู้เดียวดุจภิกษุผู้เป็นพระโยคาวจร คือหมายความถึงผู้ที่ประกอบบำเพ็ญความเพียร ฉะนั้น ธรรมทินนาก็คิดว่าในเวลานอนเราจักทราบ อุบาสกก็ไม่เข้าสู่ห้องนอนนั้นให้ปัดกวาดห้องนอนอื่นให้ปูลาดเตียงน้อยที่เป็นกัปปิยะคือเหมาะสมสำหรับผู้ที่รักษาศีล แล้วก็นอน ธรรมทินนาคิดว่า อุบาสกนี้คงจะมีความปรารถนาในภายนอกหรือหนอ หรือว่าถูกคนยุยงบางคนยุยงเสียแล้ว หรือว่าฉันเองมีความผิดอะไรอยู่บ้าง จึงเกิดความเสียใจเป็นอย่างมาก นางคิดว่า ในเวลาที่อยู่ไปสักวันสองวันก็จะทราบได้ นี่เป็นลักษณะของผู้ที่สะสมในการเป็นผู้ที่มีสตินะคะ คือเป็นผู้ที่รอบคอบอดทนแล้วก็พิจารณาเหตุผลต่างๆ ซึ่งท่านผู้ฟังก็จะสังเกตได้ว่าท่านอาจจะไม่ทราบว่าใครมีโอกาสจะได้ฟังธรรม และจะได้บรรลุคุณธรรมเป็นพระโสดาบันบุคคลเป็นพระสกทาคามีบุคคล หรือว่าจะเป็นพระอนาคามีหรือว่าจะเป็นพระอรหันต์ แต่ว่าการอบรมเจริญอินทรีย์คือสติปัฏฐานในอดีตมาแล้วจะทำให้บุคคลนั้น เป็นผู้ที่ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นก็เป็นผู้ที่มีลักษณะของผู้ที่มีสติ ไม่ใช่เป็นผู้ที่หวั่นไหวหรือว่าไม่พิจารณาในเหตุผล ข้อความต่อไปมีว่า ธรรมทินนาจึงไปสู่ที่บำรุงของอุบาสกนั้นไหว้แล้วยืนอยู่ อุบาสกถามว่า ธรรมทินนา เธอมาในเวลาไม่สมควรเพื่อประโยชน์อะไรกัน ธรรมทินนาตอบว่าท่านไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อน ท่านมีความปรารถนาในภายนอกละหรือ อุบาสกตอบว่าไม่มี ธรรมทินนาถามว่าคนยุยงบางคนอื่นมีอยู่หรือ อุบาสกตอบว่าแม้คนยุยงนี้ก็ไม่มี ธรรมทินนาก็ถามว่าเมื่อเป็นเช่นนี้ดิฉันเองจักมีความผิดบางอย่างละหรือ อุบาสกตอบว่าแม้เธอเองก็ไม่มีความผิด ธรรมทินนาถามว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นเพราะเหตุไรท่านจึงไม่ได้กระทำ แม้สักว่าการสนทนาปราศัยตามปกติกับดิฉัน วิสาขาอุบาสกคิดว่า ขึ้นชื่อว่าโลกุตระธรรมนี้เป็นภาระหนัก เราไม่ควรประกาศ จริงไหมคะ ใครจะเชื่อคะว่ากิเลสที่มีมากเหลือเกินแล้วก็แสนละเอียดเนี่ยค่ะจะดับให้หมดได้ วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยลองคิดดูสิคะกำลังเห็นไม่รู้ซะแล้วว่าเป็นนามธรรมและเป็นรูปธรรม นอกจากนั้นยังมีโลภะมีโทสะมีอิสสามีมัจฉริยะมีกิเลสมากมายนานาประการ แล้วก็กำลังของกิเลสนั้นก็ต่างกันไปตามปัจจัย วันนี้กิเลสปรากฏลักษณะอย่างนี้ ขณะนี้ต่อไปอีกชั่วขณะหนึ่งกิเลสรูปใหม่ปรากฏมีลักษณะอาการต่างกันไปอีก ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้จริงๆว่ากิเลสนั้นมากแล้วก็ละเอียด เพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นการง่ายเลยนะคะที่ใครจะดับกิเลสได้หมดสิ้นเป็นสมุจเฉทจริงๆแม้แต่ในเรื่องของการที่ยึดถือสักกายะคือรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตน